สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ผมมาพบชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของผักและผลไม้นะครับ ซึ่งหาดูได้ยากมาก วันนี้ผมนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการอยู่เป็นประจำนะครับ งานแกะสลักขั้นสูงนะครับ จากช่างสิบหมู่กรุงเทพมหานคร ที่มาเสนอผลงานที่นาโปแก่ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายสักนิดหนึ่งว่าทำมาจากผักผลไม้อะไรบ้างนะครับ เชิญครับท่าน
อันนี้จะเป็นมะละกอนะคะ นี่ดอกกล้วยไม้ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือฟักทอง ซึ่งเอามา อ่า เนื้อ เนื้อชิ้นก็ ก็เรียกว่าแยกชิ้นแล้วมาต่อด้วยกันนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นแตงโม แล้วก็แกะเป็นตัวอักษรนาโปแก เอ่อ แคนตาลูป เป็นผีเสื้อตัวนี้ก็คือจาก เอ่อ หัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้านะคะ ปะการังอันนี้ก็จากแครอท แครอทนะคะ เอ่อ ดอก ดอกจากฟักทอง มะละกอ อันนี้มะละกอด้วยนะคะ อันนี้มะละกอ ซึ่งน่ารักมาก เอ่อ ปลาจากฟักทอง กุ้ง กุ้ง ปู กุ้งแครอท ปูจากมะละกอนะคะ อันนี้ก็ดอกเหมือนดอกบัวสวรรค์ค่ะ นี่จากมะละกอเหมือนกันนะคะ เอ่อ ดอกไม้ ดอกไม้นี่ก็คือจากมะละกอ มะละกอ ที่ ที่ ที่น่ารักที่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ เอ่อ จะเป็นกระรอกสองตัวซึ่งอยู่ในอิริยาบถ ซึ่งน่ารักมาก เหมือนกับวิ่งเล่นกันอยู่ค่ะ นั่น นั่นคือความ เอ่อ ความประทับใจส่วนนั้นนะคะ อ่า อันนี้นิดนึงตัวนี้ เหมือนผะ ผอบ อันนี้ผอบทำจากมะละกอ เปิดได้นะคะ โอเค อันนี้ค่ะ อ่า ด้านนี้อีกนิดนึงค่ะ อ่า อยากนำนกค่ะ นก อ่า นก นกตัวนี้ก็คือ เอ่อ กำลังโผบินอยู่ แต่ แต่นกอีกตัวหนึ่งก็คนละอิริยาบถเลยนะคะ โอเค สวยงามมาก แล้วก็อีกตัวจะเกาะอยู่ด้านนู้นค่ะ ซึ่ง ซึ่งหลบอยู่คนละอิริยาบถหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ สวย เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ตัวนึง นกตัวเล็กน่ารัก น่ารักค่ะ อ่า ส่วนนี้ก็คือกุหลาบกลีบม้วน ซึ่ง ซึ่งทำยาก ทำยากนะคะ โอเค อ่า ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับท่านได้ฟังรายละเอียดไปบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าสนใจนะครับการแกะสลักของช่างสิบหมู่ ซึ่งมีอาจารย์ เอ่อเป็นคนพัทลุงอะนะครับชื่อเล่นๆว่า
ใช่ค่ะ ครูฝ้ายค่ะ
ครูป้ายนะครับอาอยู่
อนุบาลพัทลุงค่ะ
อนุบาลพัทลุงนะครับ มาช่วยเสริมตัวนี้ให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วขอขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไว้ในโอกาสนี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ